เอาจู้ฮู้ค่ะ
ฮะ อะไรนะหนู
จู้ฮู้ทอดค่ะ
อ๋อ เต้าหู้ ก็ว่าอะไร ตู้หู้ตู้หู้ ราดน้ำจิ้มเลยไหมครับ
ได้ค่ะ
งั้นไปนั่งก่อนเลยครับ
เช่าหลวยคะ
40 บาทครับ
ขอบคุณค่ะ ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
ขอบใจมากนะ
ป้าหน่องคะ วันนี้หนูเอาเส้นเล็กน้ำตกหมูนะคะ
ผมเอาหมูพึ่งเลยครับ
ได้จ้าไปนั่งรอก่อนนะลูก
ค่ะ
ป้า หนี้ที่ติดอะเมื่อไหร่จะคืน
ป้ายังไม่มีเลยพ่อหนุ่ม ขอผัดก่อนได้ไหม
เอาป้าทำไมผัดวันประกันพรุ่งแบบเนี้ย
ป้ามีไม่ถึง20,000เลยจ้า
ไม่รู้แหละ ถ้าไม่จ่ายภายใน3 วัน ก็จ่ายดอกมาวันละพัน ถ้าไม่จ่ายแล้วก็จะพังร้านให้เละเลย
ผมว่าพวกคุณคิดดอกแพงไปนะ แบบนี้ใครจะจ่ายไหว
เฮ้ย แกเกี่ยวอะไรด้วยวะ
นั่นดิ เดี๋ยวโลกสวยไปหน่อยเลย ไปหนี้ก็ต้องคืน
ก็เห็นใจลูกหนี้บ้างสิ คนหาเช้ากินค่ำเหมือนกัน
<laughs> เบื่อจริงๆไอ้คำพวกเนี้ย ตอนจะยืมก็ทำตัวน่าสงสาร แต่พอจะคืนเนี่ยไม่มีปัญญา
ก็ป้าเขาไม่มีจริงๆ ถ้าเขามีเขาก็ไม่ต้องให้พวกคุณมาทวงหรอก
ไอ้หน้าจืดแสไม่เข้าเรื่อง สั่งสอนสักหน่อยไหม
พวกพี่คะ ฉันว่าใจเย็นก่อนดีกว่านะ มีอะไรค่อยๆพูดค่อยๆจากัน
เออ ฉันยอมจ่ายก็ได้จ้ะ อย่ามีเรื่องมีราวกันเลยนะ
พูดแล้วจ่ายให้ครบนะป้า ทั้งต้นทั้งดอก ไปเป้
ขอบคุณไอซ์กับพึ่งมากนะที่ช่วยป้า
ไม่เป็นไรหรอกครับ
แล้วแบบนี้ป้าจะมีเงินมาจ่ายทันพวกมันเหรอคะ
ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวป้าจัดการเรื่องนี้เอง
น้องเป็นไรอ่ะน่าเครียดเชียว
ไอ้พวกทวงหนี้มันมากวนที่ร้านน่ะ
น้อง ฉันเจอเงิน30,000 บาท
ฮะ ไปเจอมาได้ยังไง
เขาเป็นคนจีนทำหล่นไว้ที่ร้านเราน่าจะเอาเงินนี้ไปปลดหนี้ได้นะ
เอาไปคืนเขาเถอะ
แต่ตอนนี้เรากำลังลำบากนะ
แต่นี่ไม่ใช่เงินของเรา มันเป็นเงินเขา ตอนนี้เขาอาจจะลำบากอยู่ก็ได้
ฉันขอโทษนะน้องที่เผลอคิดไม่ดี
อย่าทำแบบนี้อีกนะ ถึงเราจะลำบากแค่ไหนเราต้องซื่อสัตย์ไม่ขโมยของใคร
ฉันไม่รู้จักคนนั้นและจะคืนเขายังไงล่ะ
ไอ้พึ่ง ช่วยอะไรป้าสักอย่างได้ไหมลูก
พูดเลยค่ะป้าหน่อง
ขออนุญาตตามหาเจ้าของกระเป๋าตังค์ใบนี้นะคะ
เป็นนักท่องเที่ยวสาวชาวจีนมาซื้อเต้าหู้ทอดที่ร้านลุงแล้วลืมกระเป๋าตังไว้ มารับที่ลุงได้นะครับ
เดี๋ยวก็เจอครับลุง เดี๋ยวพวกผมจะช่วยหากันอีกแรง
ขอบใจพวกเธอสองคนมากนะ
ฉันทำเงิน30,000 กว่าหายไปไหนไม่รู้ ฉันซื้อเต้าหู้ทอดกิน ใครเก็บได้
คนนี้ปะวะ
ไม่รู้อ่ะ ฉันว่าเราไปถามลุงดีกว่าปะ
ทำเงิน30,000 กว่าหายไปไหนไม่รู้ ฉันซื้อเต้าหู้ทอดกิน ใครเก็บได้ ช่วยส่งคืนทีนะคะ เพราะว่าเป็นเงินที่ต้องบินกลับประเทศจีน
ใช่ใช่คนนี้แหละ
เป็นน้องเมยหลินนี่เอง เดี๋ยวผมรีบทักหาเขาดีกว่า
แหมที่อย่างนี้ไวเชียวนะ
เอ้า นี่ฉันน่ะเพื่อนลุงเอกกับป้าหน่องเลยนะเนี่ย
ขอบใจมากนะไอ้พึ่ง
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมเจอแล้วครับ รบกวนติดต่อหาผมหน่อยได้ไหมครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไร ทีหลังอย่าลืมอีกล่ะ เป็นคนอื่นไม่ได้คืนแล้ว
เอาละเอาละไม่มีอะไรกันแล้วเนอะ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวที่ร้านได้ไหมคะ
ได้สิเอาเส้นอะไรดีจ๊ะ
เอา หมี่ขาวน้ำตก
ฮะอะไรนะ
อ๋อ เขาเอาหมี่ขาวน้ำตกหมูครับ
ใช่ใช่
อ๋อ
แหมที่อย่างนี้เป็นล่ามขึ้นมาเชียวนะ
เอาก็ช่วยๆเขาหน่อย ขอถ่ายรูปด้วยได้ไหมครับพอดีผมเป็นแฟนคลับ
ได้ค่ะ
อ่ะพึ่งถ่ายให้ฉันหล่อๆด้วย
เออ มา หนึ่ง สอง สาม โอเค
ก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้า
ขอบคุณค่ะ
เต้าหู้ทอดครับ
โอ้ ขอบคุณค่ะ อันนี้อร่อย
นี่แหละเสน่ห์ของประเทศไทย มีแต่ของอร่อย ไว้มาเที่ยวอีกนะ
พวกคุณช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหมคะ ทุกคน นี่ก๋วยเตี๋ยวร้านป้าหน่องอร่อยมาก อันนี้เต้าหู้ทอด
ก็มาได้ที่ร้านป้าหน่องกับร้านลุงเอก อร่อยมากและสองคนใจดีมากค่ะ
นี่เป็นเพื่อนใหม่ของเหมยหลิน พึ่งกับไอซ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย
ขอบคุณนะจ๊ะ
พอน้องเมยหลินและกระแสโซเชียลจริงๆนะครับที่ทำให้ร้านป้ากับลุงขายดีแบบนี้
และอีกอย่างนะ ฉันว่าที่ร้านลุงกับป้าขายดีแบบเนี้ย เพราะว่าเรื่องนั้นต่างหาก คนดีนะ ใครๆเขาก็อยากสนับสนุน งั้นวันนี้หนูเอาเหมือนเดิมนะคะ
ผมด้วยครับ
จ้า
ป้า
พวกแกไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้น คืนให้แล้วกลับไปเลยนะแล้วไม่ต้องมาอีก
พวกผมยังไปไม่ได้หรอก
จะเอาอะไรอีกล่ะ
ได้ข่าวว่าก๋วยเตี๋ยวป้าอร่อย งั้นผมขอเล็กน้ำที่หนึ่ง
ผมเอาใหญ่น้ำตกที่หนึ่งป้า ส่วนลุงอ่ะ ผมขอตู้หู้ทอดที่หนึ่งนะจ๊ะ
ไหนๆก็ไหนๆละป้ากับลุงดังขนาดเนี้ยผมขอถ่ายรูปลงโซเชียลหน่อยนะครับ
เฮ้ยหน้าจืด ถ่ายรูปให้หน่อยดิ
ได้ดิ
ไอ้หน้าจืด
ทุกคนยิ้มนะครับ ขอท่า mini heart หน่อยครับ 1 2 3